ผู้ที่ ช่วยเหลือผู้คนทางด้านจิตใจนะคะ อาจจะเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพื่อที่ให้ผู้คนได้ ตื่นรู้เพื่อที่ให้ ผู้คนไม่มีความรู้สึกว่าดาวนะคะ ไม่มีความ เอ่อ ให้ผู้คนได้ เหมือนกับว่าลุกขึ้นมา ยืนขึ้น ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่อาจจะ ช่วงระยะหลังๆนี้อาจจะประสบพบเจอกับผู้คนที่มีอาการซึมเศร้านะคะ ผู้คนที่เขาต้องการ ได้รับการช่วยเหลือในการเยียวยารักษาจิตใจของเขา อย่างเงี้ยค่ะ มักจะเดินเข้ามาหาคุณนะคะ มักจะเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็ตามนะคะ บุคคลเหล่านี้เขาก็จะหาคุณจนเจอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณมีพลังงานแห่งการเยียวยานะคะ คุณมีพลังงานแห่ง พลังงานบวกบวก พลังงานที่มีแต่ความรักความเมตตาให้กับคนบนโลกใบนี้นะคะ